Ich will spielen! Los! Auf der Stelle! Sofort! Mann, mach hinne! Ich will Unreal Tournament spielen! Los!
สวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
Mann, mach hinne! Ich
รู้สึกคอแห้งขอแดกน้ำแป๊บ
Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den
เอ่อพอดีผมต้องไปเรียนอนุบาลใหม่นะครับ เอ่อผมขอยุติการทำ channel ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำใหม่แน่นะครับ
Es geht los! Es geht los!
นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ รู้สึกว่าคุณจะติดตามผมเยอะพอสมควรครับกินน้ำแป๊บครับ อ่านะครับ แล้วเจอกันนะครับ ผมก็ไม่ไปไหนแล้วครับ
Ja, ich drück auf Feuer!
ครับก็วันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
Nein,